อ่ะนะ วันนี้เราจะมาทำข้อกำหนดของระบบเงินเดือนกันนะ เราก็คลิกที่ระบบ อ่ะนะคะ เราจะไปที่โปรแกรม Payroll นะคะ แล้วก็เลือกที่ข้อกำหนดระบบนะคะ แล้วก็ไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบ โทษนะคะ แก้ไขข้อระบบเงินเดือนค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกโอเคได้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ผู้จ่ายเงินนะคะ เป็นนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ แล้วก็ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ เป็นบัญชีการเงินค่ะ แล้วก็รหัสบริษัทนะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สี่ตัวนะคะ แล้วก็สามสามเก้าค่ะ แล้วก็เลขที่นะคะ สองห้าศูนย์ค่ะ ขีดสองค่ะ แล้วก็หนึ่งศูนย์สี่ตัวนะคะ แล้วก็ขีดหนึ่งค่ะ แล้วก็มาที่เลขประกันสัง เลขประกันสังคมนะคะ หนึ่งศูนย์ ขีดศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์แปดแปดขีดหนึ่งค่ะ แล้วก็มาที่ลำดับ ลำดับสาขานะคะ เป็นเป็นศูนย์สี่ตัวค่ะ แล้วก็รหัสที่รับผิดชอบนะคะ เป็นศูนย์เก้าค่ะ แล้วก็ชื่อที่รับผิดชอบนะคะ เป็นพื้นที่เก้าค่ะ แล้วก็ลำดับสาขานะคะ เป็นศูนย์ศูนย์ค่ะ แล้วก็ชื่อผู้ลงนามนะคะ งาม โทษนะคะ ชื่อผู้ลงนามนำส่งหนังสือประกันเงินเดือนนะคะ เป็นนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ แล้วก็ตำแหน่งบัญชีการเงินนะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนใบคำนวณภาษีนะคะ แล้วก็เราก็กดเข้าไปที่ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ เปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มาที่ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โทษนะคะ เงินกอง เงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ เปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็ เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็ กด No นะคะ แล้วก็มาที่แก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้แบบใหม่นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนที่สูงสุดวงเล็บเป็นบาท เปลี่ยนเป็น หนึ่งแสน นะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่อัตราเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ ลำดับที่สองนะคะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งแสนหนึ่ง บาทนะคะ แล้วก็มาที่อัตราเปอร์เซ็นต์นะคะ เปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ แล้วกด เอฟ สิบ ได้เลยค่ะ ก็ กด แค่นี้นะคะ